ในห้องป๋า อ่อนสุดฤทธิ์เลยอะ
อ่ะ ลึกๆหน่อยฮะลึกๆหน่อย เอาใบไหนได้มาสองใบเอาใบไหนครับ
ใบนั้นแหละใช่
อ๋อเอาใบนี้มา เอาละครับ
ไทยแลนด์
คน ไทยครับผม ไม่รู้นะว่าอยู่ในห้องหรือเปล่า
อยู่
ให้ท่านอนุวัฒน์ลอง
ออก
ผู้ที่โชคดีที่สุดในวันนี้ ขึ้นต้นด้วยดอเด็ก คุณดำรงศักดิ์ ที่ลง
ขอแสดงความยินดีครับ100,000 บาท โอ้โห กี่แสนแล้วครับ 300,000 บาทแล้วนะครับ โอ้โห ดวงแข็งจ